ยามดีก็เรียกใช้ยามป่วยไข้ก็รักษา ได้เวลาเสริมสวยลูกสาวคันงาม อาบน้ำทาครีม ลบริ้วรอยขัดสีฉวีวรรณให้ผุดพอง ถึงแม้ว่าอายุเจ้าจะย่างเข้า10 ปีแล้ว แต่ยังแข็งแรงดูดีไม่มีงอแง จากนั้นก็พากันควบลูกสาวคนงามออกตระเวนหาอาหารใส่ท้อง ข้าวผัดปูเมนูแรกของร้านเก่าเจ้าประจำ โชว์ทักษะการทำทีละจานอย่างชำนาญและชวนชิม ต้องบอกเลยว่าอร่อยของแท้ ข้าวผัดปูจานเดียวยังไม่พอถึงกระเพาะ ต้องต่อด้วยข้าวขาหมูสูตรเด็ด ตุ๋นข้ามวันข้ามคืน ชนิดที่ว่าเตาไฟไม่เคยมอดดับ รสชาติจึงเข้มข้นกลมกล่อมหอมเครื่องเทศละมุนละไม แม้แต่ไข่ยังถูกเคี่ยวไฟจนเหนียวหนุบหนับ เข้าเนื้ออร่อยเหลือเกินคำบรรยาย ปิดท้ายด้วยกาแฟหอมกลุ่นละมุนลิ้น กินคู่กับทองม้วนสดใส่มะพร้าวอ่อน หอมละมุนหนุบหนับเคี้ยวสนุกฟัน ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น วันหยุดเช่นนี้มีเวลาอยู่กับตัวเองบ้างก็ดีนะครับ เราจะได้รู้ว่า คนที่น่าดูแล น่าเอาใจใส่ น่าให้กำลังใจ น่าทนุถนอมมากที่สุดก็คือ พนักงานร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนคนนั้นนั่นเอง น่ารักมาก
Wow.